สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กิ๊ฟกับเดย์จะพาทุกคนไปเที่ยวกันค่ะ กองทัพก็ต้องเดินด้วยท้องนะคะ แล้วก็มาเติมพลังกันหน่อยกับไส้กรอกขนมปังโยเกิร์ต ก็ทริปนี้เป็นทริปเขาดาวน์ปีใหม่นะคะ เราก็จะไปเที่ยวสองประเทศนั่นก็คืออิตาลีกับสวิตเซอร์แลนด์ จุดหมายแรกของเราคือเมืองมิลานประเทศอิตาลีค่ะ เราจะนั่งเครื่องจากเบอร์ลินไปลงมิลานก่อน ตั๋วเครื่องบินเนี่ยกิ๊ฟจองได้มาในราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ หรือประมาณ สิบสอง ยูโร ซึ่งถูกมากค่ะ พอมาถึงสนามบินที่มิลานแล้วเราก็นั่งรถบัสเข้าไปในเมืองกันนะคะ ก็จะใช้เวลาเดินทางประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง ราคาตั๋วก็คนละ สิบ ยูโร หรือ สามร้อยเจ็ดสิบ บาทค่ะ
Mm, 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 no. Don't wanna be acting up too fast, yeah.
มาถึงในเมืองแล้วเราก็ขึ้นรถไฟไปเที่ยวรอบๆกันค่ะ ตั๋วโดยสารเนี่ยถ้าเที่ยวอยู่แค่ภายในโซนเมืองก็จะมีราคา สอง ยูโร หรือ เจ็ดสิบห้า บาทต่อเที่ยวนะคะ แต่ถ้าซื้อแบบหลายใบก็จะถูกลงมาอีกค่ะ มาถึงเราก็มาดูแลนด์มาร์กกันก่อนเลย นั่นก็คือมหาวิหารมิลานนะคะ ซึ่งเป็นวิหารแบบกอธิกที่ใหญ่ที่สุดในโลก ตั้งอยู่ที่จัตุรัสกลางเมืองมิลานค่ะ ที่นี่เนี่ยด้วยความที่มันเป็นแหล่งท่องเที่ยว ก็จะมีคนที่เขาหาเงินกับนักท่องเที่ยวนะคะ ซึ่งปกติแล้วเราก็ปฏิเสธได้แหละ แต่เดย์ด้วยความที่เป็นคนซื่อและไม่ค่อยได้เที่ยวอะไรแบบนี้ ก็เลยมีเรื่องมาเล่าให้ทุกคนฟัง คือมันมีคนแอฟริกันคนหนึ่งเขายื่นสายผูกข้อมือมาให้เดย์และบอกประมาณว่าผมให้มันเป็นสัญลักษณ์แห่งสันติภาพในบ้านเกิดของผม เดย์ก็ดันไปรับมา ทีนี้เขาก็ตื้อใหญ่เอาข้าวโพดแห้งมายัดใส่มือให้ บอกว่าจะได้มีรูปสวยๆกับนก สุดท้ายแล้วก็ต้องเสียเงินให้เขา หน้าเดย์ก็เลยเซ็งๆแบบนี้แหละค่ะ จากนั้นเดย์ก็บอกว่าต่อไปฉันจะไม่หลงกลอะไรแบบนี้อีกแล้ว ก็ถือว่าเป็นบทเรียนไปนะคะ เวลาที่เราสองคนไปเที่ยวเนี่ย เราก็จะใช้แอปแอปหนึ่งนะคะ ชื่อ Questo มันเป็นแอปที่เอาไว้เล่นเกมสำรวจเมืองค่ะ มันก็จะมี quest พาเราเดินไปจุดต่างๆ ที่เราต้องหาคำตอบเพื่อที่จะผ่านไปทีละด่าน แล้วเขาก็จะมีเกร็ดความรู้ของจุดต่างๆในเมืองมาเสริมด้วย อันนี้กิ๊ฟไม่ได้สปอนเซอร์นะคะ แต่ว่ากิ๊ฟใช้เองและคิดว่ามันเป็นแอปที่ดีเลยในการท่องเที่ยว เลโอนาร์โด ดาวินชีเนี่ยเคยทำงานอยู่ในมิลานนะคะ เราก็จะได้เห็นเรื่องราวของเขาเยอะหน่อยในเมืองนี้ และนี่ก็คืออนุสาวรีย์ของเลโอนาร์โด ดาวินชีค่ะ เดินเล่นกันได้สักพักเราก็มาแวะกินของว่างกันหน่อยค่ะ ที่มิลานค่าครองชีพไม่แพงค่ะ ครัวซองชิ้นละประมาณ หนึ่งจุดห้า ยูโร ห้าสิบ กว่าบาท คาปูชิโน่แก้วละประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด ยูโร ก็ประมาณ หกสิบห้า บาทค่ะ
Mm. Chocolate powder on top.
But not nothing inside.
It's cream.
Ah.
Mm, really good.
ที่นี่มีรองเท้าบาจาด้วย จริงๆแล้วบาจาเนี่ยมีต้นกำเนิดมาจากประเทศเช็กนะคะ อันนี้ก็จะเป็นจักรยานให้เช่าขี่ค่ะ ใครเห็นน้องแมวบ้าง เป็นรูปปั้นนะคะ ไม่ใช่แมวจริง อันนี้เดย์ก็กำลังขมักเขม้นกับการดูแผนที่อยู่ค่ะ อันนี้เป็นอะไรที่เก๋มากค่ะ คือหลายตึกที่นี่ที่มีการปรับปรุงหรือกำลังก่อสร้างเนี่ย เขาก็จะเอาภาพจำลองรูปตึกมาติดไว้ให้มันคงทัศนียภาพที่ดี ให้มันดูดี คิดว่ามันเป็นอะไรที่ใส่ใจถึงรายละเอียดเล็กๆน้อยๆมากเลย จริงๆเขาไม่จำเป็นต้องทำก็ได้ แต่เขาอยากให้มันดูดีเขาก็เลยทำ ตรงนี้ก็เคยเป็นพระราชวังโรมันมาก่อนนะคะ ปัจจุบันก็กลายเป็นซากปรักหักพังอย่างที่เห็น เราเดินเล่นเควสกันประมาณ สอง ชั่วโมงกว่าๆก็เสร็จนะคะ แล้วเราก็มากินอาหารกันก่อนที่จะไปขึ้นรถไฟ มาถึงอิตาลีเราก็ต้องกินอาหารอิตาเลียนแน่นอนค่ะ เวลาเลือกร้านอาหารกิ๊ฟก็จะดูใน Google Map นี่แหละค่ะ ก็เลือกร้านที่มีเรตติ้งดีๆหน่อย ก่อนอาหารจานหลักจะมาเสิร์ฟเขาก็จะมีขนมปังมาให้กินรองท้องนะคะ ก็กินกับน้ำมันมะกอกค่ะ อันนี้กิ๊ฟสั่งเป็นสปาเกตตี้ซีฟู้ดนะคะ ส่วนเดย์ก็สั่งเป็นพิซซ่าแบบหลายๆหน้าในถาดเดียวกัน มีแฮมอาร์ติโชกแล้วก็ลูกมะกอกค่ะ อืม อืม อืม
Good?
อืม Very good.
Nice.
ปกติเวลาไปร้านอาหารอิตาเลียนเนี่ยกิ๊ฟจะชอบสั่งสปาเกตตี้ซีฟู้ดทุกที่อยู่แล้วค่ะ แต่คือร้านนี้คืออร่อยมาก มันสด มันอร่อย มันแบบอร่อยที่สุดที่เคยกินเลย กินอาหารเสร็จแล้วก็เตรียมตัวขึ้นรถไฟไปสวิตเซอร์แลนด์กันค่ะ อันนี้เป็นสถานีรถไฟหลักของเมืองมิลานนะคะ ใหญ่โตมโหฬารสวยมาก แผนการเดินทางนะคะ เราก็จะนั่งรถไฟจากมิลานไปลงโดโมดอโซลา แล้วก็เปลี่ยนรถไฟเข้าไปเซอร์มัท ที่จริงจะมีจุดเปลี่ยนรถไฟยิบย่อยอีก แต่กิ๊ฟก็บอกคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันค่ะ ได้มาเห็นวิวข้างทางตอนพระอาทิตย์กำลังตกดินพอดี สวยมากๆเลยค่ะ ที่เห็นนี่คือทะเลสาบมาจอเร่นะคะ เป็นทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับสองของประเทศอิตาลี พอมาถึงโดโมดอโซลาเราก็มีเวลาเดินเล่นในเมืองนิดหน่อย ก่อนจะต่อรถไฟไปเซอร์มัทค่ะ เมืองนี้เป็นเมืองเล็กๆ ตั้งอยู่เชิงเทือกเขาแอลป์ทางตอนเหนือของอิตาลี เป็นศูนย์กลางรถไฟและจุดแวะพักระหว่างประเทศอิตาลีกับสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ จากนั้นเราก็มุ่งหน้าต่อไปยังสวิตเซอร์แลนด์ ไว้กิ๊ฟมาเล่าต่อตอนหน้านะคะ อยากบอกว่าสวยมาก ห้ามพลาดนะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย